ตักบริบูรณ์
บ่ได้งามเด้อหนู
ธุระ
อะไรนะ
บ่ได้บ่ได้งามเด้อหนู
ผมอาย
บ่ต่างกันดอกกันตอนนี้
ว่า
อ่ะอ่ะ
เอาตั้งก่อนตั้งก่อน
จักตีตะกอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันรออีหยังน้ำเหนียวอย่าเพิ่งไล่ให้กูไล่ก่อน
โอ้เขาจะไล่เร็ว
ไล่อีหยังไล่ตัวของผู้ใด
อะไรนะ ยังไงนะ
ไม่ดอง
อะไร
สวัสดีค่ะ
ไม่ มีคนเข้ามาดูแล้ว
สวัสดีนะ
บอไปบ้านโคก
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่าน
ไข่มุก มานี่
คิดฮอด
ปี
คิดฮอดมาดามเนท
คิดฮอดมาดามเนตสันไข่มุกไข่มุก
ดาวดวงเดือน
ไข่มุกเดี๋ยวจะไปรับลูกวันที่สิบห้า
สวัสดีครับ
ออกมา
สวัสดีครับผม ไปสวัสดีค่ะ
พอกันค่ะ
สเกียวเซ็ก
ออกมา
ป้าเดี๋ยวเข้าไปเย็ดจ่วงให้
เออพอกันแล้วกันนะ ไปได้แล้วไป
นี่ออกมา
เพลงยังเพลงยังว่ามึงก็ดู
เป็นยัง เป็นยัง เป็นยัง
ฉัน
เป็นยังคลิปยัง
ฉันมองเห็นเธอสุขสกาว
อย่าหลบตก
คลิปยัง
ส่องแสงเรืองรอง
เฮ้ยเพลงอะไรอะใจพอจัง
เธอเหมือนดวงดาวส่อง
คลิปยัง
เขาบ้านนั่นได้ก็ได้เนาะตำรวจอ่ะเขาก็จับหรอก สวัสดีน้องปลายฟ้า
คืนดีเธอหายลับไป
เฮีย
จากดวงตาฉัน
เบนเบนมาเบนมา
เฮ้ยเฮ้ย บุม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 เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
บุม บุมบุมเฮ้
เธอเหมือนดวงดาวที่คอยนี้
เอาให้มันเข้าจังหวะหน่อย
บุมบุม โอ้มือคือสั่นวะ
เฮ็ดหยัง เอากระทายคลิปให้เขาเจ้า
เฮ้ยมันเปิดอย่างนี้ได้เหรอ
ได้
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้มันแฟลชไม่ได้ขึ้นในแต่ว่ามันสว่างไหม
หรอ
มองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสงเรืองรองนับเก้าใจ
อ๋อ
ม่วนใช่ปะ
เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง
เฮียเฮีย
วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉันมองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น
เป็นอย่างพวกนี้เนาะบ่ขึ้นเนาะ
เธอเหมือนดวงดาวที่คอยนี้
แดดเนาะ ไม่ได้เปิดสถานะนะ
เขามาว่าสั่น
ดีเธอหาย
บักอัพไปใส่บักอัพมันรออะไรเสิร์ฟน้ำได้นี่
จากดวงตาฉัน
สว่างไหมชัดไหม
มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยนี้
ขนลุก
เสียงดีขนลุก มือคีย์บอร์ดรอนะ
ใครบอก
เขาถาม เขาได้เห็นอยู่ไหม
โอ้
อ๋อเหรอ น้องตาหวานร้องเสียงหวานหวาน
โอ้ โอ้
เพลงคือมีแต่หู้กับผู้
เนี่ยเขาบอกว่าชีวิตของคนเรา ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะไม่มีอะไรแน่นอนเลยสักอย่าง เพลงนี้ฟังแล้วจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีอะไรแน่นอนเลยจริงๆแม้กระทั่งเรื่องความรักของเราเองนะคะ <laughs> สวดๆเหมือนดูดวงเลย
มันดูดวงเลย
ว่ามันเลย ไม่ใช่ที่แปดวะ
พ่อมันโกงอ่ะเอ้ยพ่อมันแอน เพราะว่ามันไม่ได้เช็คเลย
มอถ้ามันติดน้ำกันมันก็มันก็ฟังได้อยู่
รักรักจะไม่มีวันหยุดแน่นอน โดย
เออ
ได้อีเมลด้วยเหรอเพลงนี้ จากกันจึงรู้ความจริง ไม่มีแล้วใคร ที่เธอรักฉัน
แค่คนคุยหน่อยจ้าว่าซั่น
และจริงใจ
แค่คน
เทียบเธอเธอได้เลยคงไม่มี
ว่าใช่ใครรักบอก
กลับมาเพื่อทวงคำสัญญา จากคนคนหนึ่งที่เคยรักกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากับฉัน จะไม่มีวันทอดทิ้งให้ฉัน เดียวดาย อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด พูดจากสุดลึกสุดใจ
ยิงยิงยังยิงคิดในการเลย
อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักยังรักเธอ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันต้องการ อดีตที่ฉันเคยทำให้เธอช้ำใจ ขอโทษเธอนะเธอยังไม่ สายเกินไปโปรดอภัยให้กัน
ไม่ปอว่าคิดฮอด
กลับมาเพื่อท ทวงคำสัญญา จากคนคนหนึ่งซึ่งเคยรักกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากับฉัน
ใครโทรมา
เธอไม่มีวันทอดทิ้งให้ฉัน
ฮะ แต่แบบ
เดียวดา
ผู้ชายกับแฟนเพลง
ย อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด
ผู้สาว หลายคนเนี่ยโอ้ยเอียนเวอีป๊อปเนี่ย หลาย
อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด พูดจากสลึกสุดใจ
อยากบอกให้รู้
อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักยังรักเธอ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันต้องการ หากต้องขาดเธอไปฉันไม่เหลือใครอีกแล้วเฝ้ารอจนป่านนี้ยังไม่มีเลยวี่แววหรือเพราะเธอมีใครแล้วจึงไม่ห่วง
อย่าให้
ไม่เหลือเยื่อใยอีกแล้ว อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด พูดจากสลึกสุดใจ อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักยังรักเธอ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันต้องการ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันยัง รักเธอ
ก็ไม่เจอ
สวัสดีทุกคน โอเคค่ะ กับข้าวเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห ขันมากไม่เป็นร้านชิวเลยหรือร้านชิวมาเลยเลย
ถ้าถ้าเขาให้คล้ายๆเราเนี่ย มาเลยไหม
อีเลียเอาขายว่าเอาเราก็ขายหน้าบ้านก่อน
เปิดร้านชิลเลยนะ
วันนี้เราต้มไก่นะคะ
เพราะในที่อยู่ที่วัดนึง
สวัสดีค่ะ โอ้โห คนเด็กเสิร์ฟนะคะ
อ่ะกินข้าวไว้ รับทานอาหาร
อ่ะเก็บของมาเนี่ย
เก็บ
ความตั้งใจ
เก็บเอาไว้ซ่อนไว้
ของน้อง เรียกสระน้ำไม่มีใครเล่นเลย
เพื่อนยังไปเอาอยู่คนได้แย่ไป
แค่ไปไหนบ้านรถคันเดียว
ได้
เก้าอี้อีก
เก้าอี้นี้ใช่ไหม
รถเก๋งคันเดียวแก้ของเหมือนวง
บอเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก้าอี้ไปอีกเพราะว่ามันนั่น
เก้าอี้ยาวนั่งไหม
เพราะว่าอยู่หันเขามีโซฟามีมีพื้นหลังแต่ว่านี่เขาก็เดี๋ยวเอาเก้าอี้นี้ไป ก็ว่าไม่เอาเสียรถกระบะมาก
นี่ถาม รถกระบะพ่อบ้านเขา
แต่คนนั้น
ร้อยปิดแล้ววันนี้
รักจริงแม่ป้าพนะ
ไอเดียมกลับอยู่ไป กลับอยู่บ่
บอกครับ
แม่ป้า
เอากินเลย
แม่ป้าแม่ป้าทางไหน
อยากบอก
นั่น ข้างคือเสื่อมแท้
ถุงเดียว
อยากออกไล่สดด้วยเหรอ
ใส่อยู่ติถุง นะ
มีบอยมากินข้าวพี่
แกงเห็ดละโงก
ความเป็นเรา
ดัด
เสียง
เงาเสียงใครนะ เงาเสียงใครนะ
ไม่แม่นทิพย์มันไง
ลมพัดตึกบอก ไม่เป็นทิปเนาะ
ซึ่งนั่นเขาก็สิอิจฉาเขา
น้องคีย์บอร์ดว่าไม่ต้องเก็บเพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาจะเก็บให้
สาวกฐินได้นี่ กฐินลืมทิศ
เออเออ
สวัสดีแม่พร
ใครดูบ้างเนี่ย
หลาย
ถึงสิบคนว่า
สวัสดีค่ะรัชชา เป็นแฟนคลับพี่แอนมาโดนแล้วติดตามผลงานจ้า
ก็ดีละ
แฟนคลับพี่แอนมานานแล้วติดตามผลงานจ้า
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ พรุ่งนี้ฝากรายการแอนใหม่ใส่จิก เอ้ย แอนใหม่
แอนใส่ไมจีกโอ้ย
แอนใส่ใหม่จิกด้วยนะคะ
แอนจิกไม่ใส่
สิบหก สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ
โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมอัพธนากรด้วยนะครับ
นี่ไงแขกรับเชิญ นี่มือคีย์บอร์ด
ไปเดี๋ยวครับ
นั่น
เตรียมโอนเลยนะจ๊ะพรุ่งนี้
จุดอ้วนไม่แย่งตี
นี่นี่นี่แขกแขกพิเศษกว่ามักรับเชิญอีก ใคร
สวัสดีค่ะพี่น้องปองปาย
คุณครูสลา
ห้าร้อยค่ะอมคุยให้
ไม่เป็นทีมไม่เป็น
เอาเอามา
เอาถอดถอดแล้วนะน้อง
ทำไม
ถอดแล้วใช้ใช้
อันนี้โซอัพด้วยนี่ เบอร์ สามมุมแปดมุม คิดทอนน้องแคปด้วยเพื่อนละสังเกตเออใหญ่คิดทอนกันใหญ่เอ้ย แม่เอ้ยแม่ผ่านโควิดก่อนแล้วก็เจอกันแม่ อัพสำหรับอย่างอัพ
ตาปนอนนี่หรือตา ตาปนอนนี่หรือ
ว่าดีผู้ได้เล่นได้ไก่สามหัว
ว่าเอื้อนไผ่มันยังกระได พี่บอส
อะไรอะไร
เฮ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับเดี๋ยวเอ้ามาดามเนทขึ้นมาดูเนี่ย
สวัสดีมาดามเนทด้วย
สวัสดีมาดามเนทนะครับ มาดามเนทเข้าดูนะครับสวัสดีด้วย
ฉันเข้าดูตั้งนานแล้วดิล่ะ
มันได้ยังไงกับว่าได้อันนั้นอีดาปุงแต่งเป็นยังไง
สวัสดีตาต้า
อีดาปุงแต่งแล้วถ้าชิงมันต่ำ
บ่ได้อยู่
ความเป็นเรา ให้
เพลงไผ่
วัน
เพลงไผ่จะได้เล่า
นี้ ไป
เพลงไผ่
ไม่มีใครกินข้าวเหนียวว่าไม่มีข้าวเหนียว
กินกินฉันกินเอาไม่ข้าวเหนียวเตี๋ยว
ข้าวเหนียวมูล เอาคนเขาว่าเบิ่งหลายแถะ
สวัสดีค่ะ
ปันไดสิพานอยากเจอ
พรุ่งนี้ ฝากรายการ
วันสิพานนะ
แม่มือฟานรายการอันสกลิกิ
แอนไซไมจิอุ้ยหนึ่งร้อยคนแล้วอ่ะจวง
เรื่องเล่าชาวบ้าน
เอาสุดมาแล้วที่สวยสุดใจอะสิ
สวัสดีจ้ามาได้กินข้าวแรงอ่ะ เฮ็ดต้มไก่เลี้ยงจานนักดนตรี มื้อนี้
เรื่องแปลก
ผ่านแล้วอีป่ายผ่านแล้ว อีป่ายว่าไม่เห็นคีบมือคีย์บอร์ดทำซะเนาะ
ๆยายละม่อมแกมีลูก
ไปจะเป็นยากแต่นำเนี่ยเนาะ
แล้วพันแล้ว
เพิ่นนะ น่ารัก
อีฮาไปมึงจะหีเชี่ยวไหลเอาไปเบอร์สุคนไหลแต่บักโตโต้แล้ว
นั่น
อีควายหีมึงวู้ตี
เออเออ
อืม นั่น
อีปานมาเมื่อไหร่
สวัสดีเกหกด้วยนะสวัสดีพี่หก
เมียหน่อยเมียเมียหลวงอยู่นี่
เมื่อหลวงอยู่นี่ว่าอะไร
เมียหลวงอยู่นี่มามาได้
ลูก
ไปเบิ่งอาจารย์นักดนตรีกินข้าวปะ
ไป
ไม่มึง
อาจารย์โรตีกินข้าวนะ
จะทำให้พิเศษกล่องเดียว ผู้อื่นผัดกะเพราแหม่ถามแล้วมึง
ไม่ยืนเนี่ยเจ้าดาติตาตาดูนี่กี่ค่อยคักซะ
มาดามเน็ตอะไรนะ กับพี่จวงเป็นกินกันเหรอครับ เอฟ ซี นะครับ ก็เหมือนมึงกับดอดอแหละดาดอนั่นแหละกินกันน่ะ
เมียงอีก
ดออย่างวะ
ดออย่างวะ
ไปพี่เนทไปนั่ง
ดาวติ
ดาว ดาวซินโดรม
เอ้าเราหาอีก
ไปนั่งข้างเรา
ก็ได้นะตรงนั้นน่ะ
หาอีกวงไหมล่ะ
เออ
ไม่กระแบ่งกับข้าวนี่ไปทอดไป
เบิดยูเบิดยู
เอามันก็บ่เบิดกัน
ต้ม ต้มหมดเลยไหม
มีอีกต้องมีอีกเหลือแต่ต้มไง
เออ
เอาไปกินเขาเนี่ย
กินเลยกินเลย
ก็แบ่งออกไปจานชุดนึงไง
กำมังสมะพลัง
เอา
แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับ
พี่ต้ามากินข้าว ไอ้ตามกินข้าว
เอาไอ้ไอ้ไอ้จวง
ไม่ไง เก็บเขาบะทรงได้ไม่ไงเนี่ยเจ้าว่ะ
ไอ้จวง
เก็บเขาบะทรงได้เบิดสี่ทุ่มแล้ว
ไอ้จวงมาร้องวิธีบอกเลิก
วิธีบอกเลิกที่แบบนี้ ที่จะซื้อบ่ต้องเว้าอีหยัง
เรื่อยๆเรื่อย
ก็หักมันพัง
เอาหนึ่งสอง
กันไม่ไหม
พอเอาเวอร์ชันแบบ
วิธีบอก
นี่แหละยายจวงน้องเวอร์ชัน
เศร้าหากันเฮ็ดหยังก็ได้
ฟังฟังคีย์ก่อน
ใส่ใจ
ฟังกีตาร์ฟังกีตาร์ก่อน
บนโลกออนไลน์ ออกจากชีวิต
มาเป็นไงมา
อ่ารถขี้ไห่รถขี้ไห่
เราหิวแห้งเราไปกินได้แต่ของนี่
ลองว่าลองทองได้เร็ว
ท้องไว้ไปไปกินบาดเนี่ย
ลองมาได้เนาะ
เมื่อไหร่จะถึงเวลาเนี่ย
วิธีบอก
อะไรอยู่
ที่แน่แอบเนียนก็คืออยู่ซื่อๆบ่ต้องเว้าอีหยังแค่เห็นทุกอย่างให้ตรงกันข้ามกับตอนที่หักกันไม่ไหมวิธีบอกเลิกเศร้า
อุ้ยอุ้ยตายแล้วตายแล้วเสาเอาลองนำเขาอยู่ใน Facebook เขาแชร์อยู่เด้วิธีบอกเลิกแบบไม่อะทำนองอย่างโบ๊ะ
ตัวนี้มัน
เอาเอาไหม
ที่บอลทำที่เขาได้หลาย
วิธีบอก
แม่เขาจะกิน
บ่ต้อง
เลยเดี๋ยวกินก่อน
เฮ็ดทุกอย่าง
กินไม่ได้เกือบตาย
กับตอนที่หักกันไม่ไหมวิธีบอกเลย
กิน
เศร้าหา
ไม่ได้เกือบตาย
กัน เป็นหยังก็ได้
ใส่ยากไปแล้ว
ใส่ใจทุกคนบนโลกออนไลน์
ไกล
เอาลอง
แช่
เสียงเมย์สูง
มันเสียงธรรมดาพอปะ
เขาว่ามือนี้บ่ไหวแล้ว
ไป
ว่าตอนนี้เป็นที่อยู่เป็นหมาของ
ยังหัวเสียงเลย
ขอ
อย่าลาวอย่าลาว
ที่เจ้าของ
อย่าลาว
และเศร้า
อย่าลาว
ได้มาตัวใหม่
เอาลองไหม
เอาไรค่าบ่ถึงกับขา
ไว้เอาเอาตอนแรกเลยนะ
ฮะ
แกอ่าน
วิธีเอาวิธีบอกเลยเร็ว
สามสี่วิธีบอกเลิก
วิธีบอกเลย วิธี
วิธีบอกเลิกที่แอบนี้
เอาเร็วๆเอาวิธีบอกเลยหนึ่งสองสาม
โอ้ย
ก็มาเรียนให้กูโอ้ย
เอาเอาเร็วๆเอาหนึ่งสองสามนี่ข้างเทิงแม่
เอาซื้อโต๊ะพับมาไว้จากสองตัวเอาไว้จัดโต๊ะจีน
วิธีบอกเลิกที่แอบเนียนก็คืออยู่ซื่อๆบ่ต้องเว้าอีหยังแค่เฮ็ดทุกอย่างให้ตรงกันข้าม กับตอนที่ฮักกันไม่ไหม วิธีบอกว่าเศร้า ฮักกันก็คือน้องอยากเฮ็ดหยังก็ได้ ใส่ใจทุกคน
โอ้ย
เมียเอ้ย
มันลองอย่างเนาะ
เงียบอยู่แล้ว
ว่ามันเสียงแมวเฮ้ย พี่บอสมันเหมือนหนังอัน
อีจวงกลับมาขำเยี่ยวปีบเรือบาดีสู้
เสียงธรรมดาเสียงธรรมดา
ลูกค้าทักมายัง
เมียเฮียแตกหิวข้าวแล้ว
ใส่กันทาง
แม่แม่ไปกิน
สายตา เฉยชาต่อการดูแล ให้ตัว เมื่อมันแพ้ตกปัญหาที่น้อง
ยัง
จะได้โทรมาหาเขาว่าจะสั่งไหมถ้าจะสั่งก็สั่งได้
วิธีบอก แนบเนียนกับ อยู่ซื่อๆบ่ต้อง เอาว่าโทรศัพท์เจ้าของแม่
เราไปจนตั้งกินข้าว
หลบเช็คเอาพี่บอลลดลงอีกมันเสียงดังเกิน
ดูจวงนะ
อุ้ยหกสิบห้าเนาะ
มาได้ปรับอย่างนี้ให้พอพอ
แม่เขาเอาอย่างมาให้ลองรูปกันเป็นเสียงแมวเป้า
ทดสอบ
โอ้ยดีเนี่ย
สองสามสี่ ชิคชิค ทดสอบทดสอบ
ซื้อซี่โครงไก่มาต้มซุป
ใส่กันทาง
ตัดแล้วใหม่ๆเลย
ชิคทดสอบ
Two, three.
ชิค ชิคชิค ชิคชิค
ผมเย็น วี อายกินข้าว สวัสดีพี่ไก่
ไก่ไหน
พี่ไก่จัง เอาอาไปไล่ท่าอายกินข้าว
สู้เมีย แม่ แม่เป้า แม่เป้าไปลดหุ่นเหมือนสิบปีก่อนให้ได้นะ หนูชอบสวยมาก
กับเศร้า ย้อนเหตุผลที่เราสองคนมันบ่เข้าใจกัน แรกๆก็หยุด แรกๆก็หยุด
ใส่
บ่ได้คิด กันไปนานๆ
อีปายบอกมือคอยมือคีย์บอร์ดคอยแม่อีปายมึงอยู่อยู่บ้านก็อย่ามาวุ่นวายลูกหนู ของแม่
จะได้เวลาน้ำตามันก็ไหลซึมน้องก็เลยสิลืมแต่ว่าบ่ลืมในฮัก ทุ่มใจของอาย ต้องคบ ยอมรับ
โหตั้งห้าสิบหกคนเนี่ย กินข้าวไป
ปล่อยให้น้องไปเป็นของเขา อยากบอกฮักง่ายแต่เฮ็ดบ่ได้ อยากคิดฮอดอยากกอดอย่าได้แค่คิด อยากว่า
เอาทางกองมาทางเรียนเลย
ทั้งเจ้า
สวัสดีพี่น้องไปสักเจ้าพากันมาเบิ่งหยังเจ้าพากันรักกันนอนมันเคอร์ฟิวแล้วเดี๋ยวพาเจ้าสิพากันมาเบิ่งหยังมากมายแท้เดี๋ยวนี้
อุ้ยอยากกินกาแฟจังเลย ต้องไปเป็นหมออยู่อุดรไหมนี่ถึงจะได้กินกาแฟ
สวัสดีพี่น้องทุกคนนะ
ออกไลฟ์สดด้วยนะ
เอาเหรอ ช่าง
เป็นโควิดไปมากมาย
วริยานนี่ล่ะ
ผมก็เลยอยู่ดีใจนะได้มายามน้อง
ได้สดอีแคบแม่มันแม่ไลฟ์สดฉันแม่
แล้วผมไม่ทำไม่เคยพามา
<laughs>
เอาละเอาละบ๊ายบายไปแล้ว
มาอืม thank you นะ